กูยังไม่เห็นไงเอ้า ถ้ากูเห็นแล้วกูจะไปพูดทำไมถ้ากูเห็นกูพูดกูเสียเลยนะถ้าเขาทำงานแล้วกูไปพูดเนี่ยก็คือไม่เห็นเขาทำอะไรกูจะวิ่งไงวิ่งแล้วก็ฉายหนังกลางแปลงนี่ไง มันยังไม่เป็นอะไรที่ว่าเป็นอาชีพหรือให้เป็นคนที่ได้ในคนในกรุงเทพเขาได้ทำงานหรือทำอาชีพอะไรของเขาเราไปจัดตลาดให้เขาสิป๋าถึงบอกเห็นเขาพูดจัดตลาดข้างถนนอะไรก็ดีแล้ว ใช่ไหมให้แม่งอยู่ทั่วกรุงเทพไปเลยเป็นไรเราจัดให้มันสะอาด กูพูดด้วยความจริงเอ้ากูจะไปอะไรล่ะประชาชนกูสามารถพูดได้ วิจารณ์ได้นี่คือประชาธิปไตยเลย นี่คือมึงใครจะวิจารณ์อะไรก็ได้ มันเรื่องของคนที่เขาจะฟังหรือไม่ฟังมันอยู่กับประชาชนเขาไง กูไม่ได้คิดหรอกว่ากูจะดังหาแล้วกูคืนกูออกสดเนี่ยกูออกนั้นแม่งดูก็10 กว่าคนมั้ง กูไปคิดไหมว่ามันจะไปดังอะไรที่ไหนอะ
ค่ะ
กูก็พูดไปตามภาษาของกูแหละแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะแล้วกูพูดยังไงอะ
ป๋าคะแล้วในมุมของป๋าคะ ป๋ามองว่าการทำงานของท่านผู้ว่านี้เป็นยังไงคะอยากให้มีการแก้ไขยังไงหรือติดใจตรงส่วนไหนบ้างคะ
กูยังไม่เห็นไงเอ้า ถ้ากูเห็นแล้วกูจะไปพูดทำไมถ้ากูเห็นกูพูดกูเสียเลยนะถ้าเขาทำงานแล้วกูไปพูดเนี่ยก็คือไม่เห็นเขาทำอะไรกูจะวิ่งไงวิ่งแล้วก็ฉายหนังกลางแปลงนี่ไง มันยังไม่เป็นอะไรที่ว่าเป็นอาชีพหรือให้เป็นคนที่ได้ในคนในกรุงเทพเขาได้ทำงานหรือทำอาชีพอะไรของเขาเราไปจัดตลาดให้เขาสิป๋าถึงบอกเห็นเขาพูดจัดตลาดข้างถนนอะไรก็ดีแล้ว ใช่ไหมให้แม่งอยู่ทั่วกรุงเทพไปเลยเป็นไรเราจัดให้มันสะอาดหน่อยให้มันจะได้เป็นตลาดที่อยู่ข้างทางใครจะกินจะอะไรก็ได้มันเป็น เนี่ยก็คือต้องคิดอย่างนี้ มึงมาวิ่งอะไรกันว่ากูงงเนี่ยบอกอะไรของมึงเนี่ย แล้วไอ้พวกที่บอกโอ้ทำงานเก่ง <laughs> กูก็ขำอ่ะ ให้กูทำยังไงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ป๋าคะแล้วป๋าอยากให้มีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมคะหรืออยากแนะนำท่านผู้ว่าให้ทำ
เอาคนนี้แหละมึงทำก่อนแล้วกันแต่มึงหยุดเต้นเถอะหยุดวิ่งก่อนแล้วมึงก็ แต่มึงจะลอกท่อก็ลอกให้แม่งจริงๆเลยทั้งทั่วกรุงเทพ อย่างเงี้ยป๋าจะได้พูดได้เอ้ยมึงโอ้แน่เว้ยเฮียมันต้องอย่างนี้ ใช่ไหมดูชาวบ้านชาวช่องเขาทำหากินเป็นไงเทศกิจแม่งไปไล่จับแม่ค้าอะไรมึงต้องไปจัดการเฮ้ยไปจับเขาทำไมอ่ะเขาทำหากินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนี่เราช่วยเขาอย่างนี้ ไม่ช่วยแม่เช้าก็วิ่งอย่างนี้ไปดูหนังกลางแปลงถามว่ามันได้กำไรหรืออะไรที่ตรงไหนบ้างไหมมันไม่มีไงมันก็จะไหม
ตอนผลเลือกตั้งออกมาป๋า คิดยังไงบ้าง
มันก็ป๋าก็ไม่ได้คิดอะไรนะคิดว่าก็ลองดูงานเขาเพราะว่าป๋าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันก็ไม่เคยว่าเขานะแรกๆก็มา มันไม่แน่อาจจะดีก็ได้แล้วก็พูดอยู่ออกสดป๋าก็พูด เราเลยว่าเขาไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับที่เขาจะทำให้เราเห็นเท่านั้นเองทีนี้กูเห็นแล้วไง <laughs> อะไรของมึงเนี่ย วิ่งอะไรวะกูว่าไปเป็นนักวิ่งดีกว่าก็จบ
เอาเลย ป๋าคะแล้วป๋าอยากจะฝากอะไรถึงท่านชัชชาติไหมคะ
ชัชชาตินะก็คือป๋าเนี่ยไม่ใช่เกลียดไม่โกรธเลย ก็รักก็อยากจะให้ทำต่อไป แต่เพียงแต่ว่าเรามาดูที่งานของเราผู้ว่านี่ก็ต้องทำยังไงอะนะป๋าว่านะไม่รู้ไปถามใคร100 คนแม่งก็ต้องพูดเหมือนป๋าหรอกเขาทำงานอะไรมาวิ่งทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่น้ำท่วมก็ไปวิ่ง มันก็มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่นั้นอ่ะ อ้าวรถติดแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังไม่มีอะไรขยับแต่เพียงแต่ว่าขยับวิ่งกันอยู่นะ มันก็เลยขำมันไม่ใช่ว่าอันนั้นหรอก คุณชัชชาติคุณก็ทำให้มันดีต่อไปไม่แน่หรอกคุณทำดีต่อไปเขา ก็ต้องมีคนเลือกคุณอีกอ่ะ
ป๋าคะแล้วการที่ป๋าออกมาพูดถึงท่านชัชชาติอย่างเงี้ยค่ะแล้วกระแส มันกลับมาที่ป๋าอย่างเงี้ยป๋ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่เห็นรู้สึกอะไรอ่ะก็เขาก็วิจารณ์ป๋าก็เยอะแยะทั้งหมดก็ไม่เห็นเป็นอะไรกันก็คือเราประชาธิปไตยต้องเข้าใจนะคุณจะพูดอะไรก็ได้ไง คุณจะพูดผมก็ไม่เคยไปว่าไปด่าอะไรคุณหรือไปฟ้องอะไรคุณก็ไม่ใช่เมื่อเราสิทธิประชาธิปไตยด้วยกันเราก็ต้องประชาธิปไตยเอาเหตุผลเอาอะไรมาคุยกันไม่ใช่เอาปัญญาอ่อนอะไรที่มันมาเถียงกันป๋าไม่ชอบ
ป๋าไม่วิพากษ์วิจารณ์ท่านชัชชาติเร็วเกินไปหน่อยเหรอครับเพราะว่าทั้งที่ท่านชัชชาติเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งอย่างเงี้ย
ป๋าว่า2 เดือนกว่ามานี้แล้วมันไม่น่าจะช้าแล้วมันไม่น่าจะเร็วแล้วล่ะ คือการพิสูจน์จริงๆแบบว่าเดือนหนึ่งมันก็น่าจะรู้แล้วนะน่าจะอะไรที่มันเกิดขึ้นไล่แล้ว ไม่ได้รังเกียจ พูดตรงๆจากใจป๋าจะรังเกียจเขาทำไมอ่ะป๋าไม่รู้จักอะไรกับเขาด้วย ป๋าก็ยังบอก บางคนก็พูดมันจะได้หรืออะไรเงี้ยป๋าเฮ้ยต้องดูเขาก่อน ทุกอย่างอ่ะถ้าเขาทำดีก็โอเคอ่ะเราไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ แต่นี้ เกือบ2 เดือน2 เดือนมาแล้วกว่ามาแล้วเนี่ยก็ยังมีวิ่งกันอยู่อย่างนั้นแหละ น้ำก็ท่วมอีกอ้าวยังไงกันแน่
ของป๋ากับการแก้ปัญหาในกรุงเทพอ่ะมันในมุมป๋าว่ามันควรจะแก้อะไรบ้าง
ที่นอกเหนือจากเรื่องของอาชีพอะค่ะ
กรุงเทพเนี่ยนะ มันเกี่ยวกับ มันหลายเรื่องเหลือเกินว่ะในกรุงเทพเนี่ยกูดูแล้วมันหลายเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขอ่ะถึงบอกว่าคนที่ทำตรงนี้จริงจริงๆอ่ะมันต้องสนใจจริงๆมันถึงจะได้รู้เรื่อง เพราะในเรื่องการสังคมในเรื่องของขับบาร์ไนท์คลับห้องอาหารคนทำหากินกลางค่ำกลางคืน มันเป็นเรื่องที่เรานี่แหละ จะต้องไปดูตลาดเช้าให้เป็นยังไงให้ไปจัดแจงให้เขาขายกันถูกต้องไม่ตี 3 ตี 4เขามาขายของกันแล้วเอ้ยต้องให้ลูกน้องไปดูที่มันถูกต้องไม่รู้ตัวเองนะไปดูเอ้ยตรงนี้ทำให้ดีให้สะอาดที่ตรงนี้เรื่องอะไรให้วางดีๆ เรื่องเนี่ยป๋าว่าดีกว่าไปวิ่งไงมันเข้าใจไหม
ก็คืออยากให้เน้นในเรื่องของความสะอาดเรื่องการทำมา
เน้นสะอาดแล้วก็
ปาก
หากิน
ทำมาหากินปากท้องของคนกรุงเทพ
ท้อง
เนี่ยป๋าอยากจะให้มีอะไรรู้ไหมนี่แหละพ่อค้าข้างทางเนี่ยให้มันมี แต่ทำให้มันสวยๆแล้วกันการแต่งตัวพ่อของแม่ค้าเหมือนเกาหลีเหมือนอะไรเห็นไหมเขาค่ายตอนเย็นค่ำกลางคืน มันอะไรที่บรรยากาศมันซื้อได้กินง่าย
อ๋อเหมือนอารมณ์ประมาณว่ามีร้าน
แล้วไม่ต้องไปใช้เงินเยอะ
สตรีทฟู้ด
ค้าบนฟุตบาทได้แต่ขอให้เป็นลักษณะการจัดระเบียบให้มันเรียบร้อย
ถูกต้อง เรียบร้อย แต่งตัวให้สะอาดสะอ้านร้านก็ต้องไม่ใช่ไอ้เหี้ยแบบงานวัดอย่างนั้นแม่งก็ไม่ไหว
อันนี้เพื่อช่วยประชาชนระดับล่างให้ได้มีอาชีพทำมา
ใช่ ให้เขามีอาชีพทำมาหากินได้ นะแล้วไอ้ไหนที่มันแม่งรบกวนมากๆไอ้พวก ไอ้ที่ไปไล่จับเขาเนี่ยมึงต้องไปสั่งเขามั่งไอ้หายพวกเนี้ยมึงต้องปล่อยเขาทำหากิน ไม่ใช่แม่งไปไล่จับเขาไอ้อะไรเทศกิจอะไรนี่ก็มึงก็เห็นใจเขามั่งไอ้ห่า
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชี ตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก